โดยในภาคเช้าเป็นพิธีกล่าวคำอาราธนาศีล และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตร วิวัน เวสกุล และกัลยาณมิตร เกสร อากิบะ เป็นผู้นำกล่าวคำถวาย จากนั้นได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสาร อาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ ต่อมาในเวลา 11:35 น.เป็นช่วงเวลาของการปฏิบัติธรรมในเวลาธรรมกาย ตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย พร้อมกับผู้มีบุญทั่วโลก โดยมีศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกาย สำหรับภาคบ่ายเป็นพิธีอัญเชิญองค์พระธรรมกายแก้วใสของเหล่าผู้มีบุญ และพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขึ้นประดิษฐาน ณ ศูนย์กลางพิธี โดยมีกัลยาณมิตร สุนิสาทาเคชิเงะ กัลยาณมิตรพลอย อาซากาวะ และกัลยาณมิตรพิมพันธ์ โจโนะ เป็นผู้อัญเชิญ จากนั้นทุกท่านได้กล่าวคำบูชามาฆฤกษ์และกล่าวคำอธิษฐานจิตโคมาฆประทีปตามเสียงของหลวงพ่อธัมมชโย พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธี2คณะ นำโดยคณะของกัลยาณมิตร วันศิดา กัลยาณมิตรปราณีสคตะ กัลยาณมิตรสสิประภาธนากะ และคณะของกัลยาณมิตรยุพินคำล่า กัลยาณมิตรวิวันเวสกุล ได้ขึ้นจุดประทีปเทียนเอกพิเศษ ตามด้วยคณะของท่านประธานรองแต่ละคณะก็ได้ขึ้นจุดมาฆประทีป ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้นำสาธุชนเวียนประทักษิณรอบพระบรมสารีริกธาตุ3รอบ พร้อมกับสวดมนต์บทอิติปิโส จากนั้นทุกท่านก็ได้ร่วมกันกล่าวคำอธิษฐานจิตและแผ่เมตตา และเนื่องจากวันนี้เป็นวันพระใหญ่ ทางวัดจึงได้จัดให้มีพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ในโอกาสนี้กัลยาณมิตรสุนิสาทาเคชิเงะ ประธานบุญพิธีได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ส่วนสาธุชนก็ได้กล่าวคำอาราธนาศีล และฟังคณะสงฆ์สวดพระพุทธมนต์ ก่อนที่จะได้ถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกัน เพื่อไว้ตึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ